เด็กเช็ดรถอะบางทีเขาเช็ดกระจกรถใช่ไหมแต่บางคนก็ด้วยความเคารพบางคนเนี่ยเขามีอย่างเงี้ยเคยเจอไหม
อืม อา เคาะ เคาะแรง ๆอืม
เคาะหรือบางคนเนี่ยเตรียมฟองมาเลยนะฮะแต่ด้วยความเคารพไม่ได้ว่านะฟองน้ำเนี่ยคือสกปรกมากจนบางทีรถบางคันก็บอกไม่ต้องไม่ต้องแต่ไอ้กรณีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นว่าเขาปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อืม
เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บเหมือนกับว่าคนเช็ดกระจกคุณผู้ชมฮะยังไม่ยังไม่พอใจถูกไหมฮะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เพราะเหมือนกับเอาสิ่งสกปรกเนี่ยป้ายรถเขาเขาก็เลยเปิดรถลงไปหาไอ้เจ้าคนนี้ฮะปรากฏว่าเด็กเช็ดรถเหมือนจะหยิบอะไรเหมือนกับว่าเหมือนกับทำให้เหมือนกับมีอาวุธแล้วถามว่าอยากตายไงถ้าจะเดินตามเข้ามาคุณผู้ชมฮะภาพที่มันปรากฏออกมาเนี่ยนะฮะจริงๆมันมีมันมีเป็นคลิปด้วย
เทไป อืม ค่ะ ค่ะ มันมีคลิป อันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืนที่ตัวคุณณัฐพลผู้เสียหายเล่าให้ฟัง แต่คลิปเนี้ยเป็นชาวบ้านให้มา เนี่ย
โอ้
ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมคล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็โวยวาย คือไม่ให้ตังค์เขาหลังจากที่เขาเช็ดรถแล้ว
อ๋อเพราะบางทีเราไล่ไปบอกไม่เอาไม่เอา
อืม ใช่
แล้วก็ทิ้งคราบเอาไว้
ใช่
แล้วก็ให้ให้ของลับ
ใช
แล้วก็ตะโกนด่าคุณผู้ชมฮะล่าสุดนะฮะเหตุการณ์นี้ก็สร้างความเสียหายอีกเหมือนกันทางผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
่ อืม ใช่ แจ้งค่ะ
ไหนให้ดูหน้าผู้เสียหายสักนิดหนึ่งนะฮะชื่อว่าคุณณัฐพล
ค่ะ ณัฐพล
เขาเป็นนักแสดงอิสระและเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามเขาบอกว่าคนในคลิปนี้คุณผู้ชมฮะจะมาขอเงินซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังติดการคุยโทรศัพท์อยู่เขาก็กำลังจะก้มเนี่ยเหมือนจะหยิบเงินให้ปรากฏว่าพอเขาหยิบเงินช้าอยู่ๆเนี่ยหยิบฟองน้ำขึ้นมาเหมือนจะเช็ดกระจกเจ้าตัวก็บอกไม่เอาไม่ต้องมาเช็ดปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่จบใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทิ้งคราบนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวที่มันเช็ดกระจกอะค่ะ มันจะเป็น ถ้าเราลูดแรงๆ มันจะเป็นรอยกระจกก็เป็นรอยเลยเห็นไหมคะ
นี่เขาก็เลยเปิดลงไปหาพอ่เปิดลงไปหาก็เลยบอกอยากตายเหรอคุณผู้ชมฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนตำรวจไวมากขอดูภาพวันนี้เลยฮะพ่อค้าขายพวงมาลัยนะฮะโดนตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จับกุมตัวได้เรียบร้อยนายอนุชิตครับอายุยี่สิบเก้าปีนี่โอ้โหไหนเปิดเสียงทีมงานเปิดเสียงขึ้นมาไม่เป็นไรฮะให้ฟังเสียงเขา
ใช อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ขอโทษครับ
อธิบายสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ก็ขอโทษครับที่ทำให้เข้าใจผิด
แล้วตำรวจไป
เช็ดกระจกเนี่ย
เช็ดกระจกอย่างเงี้ยเราเคยโดนร้องเรียนมาไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเคยทะเลาะกับผู้โดยสารไหมด่าว่าส่วนใหญ่
ก็อย่างล่าสุดเขาก็เป็นเอ่ยได้ไหมครับเอ่อ
อ่าเลยจะเอ่ย
คนแม่ค้า
ล่าสุดเมื่อกี้ทางด้านพ่อหนุ่มเช็ดกระจกชื่อว่าอนุชิตคุณผู้ชมรู้ไหมฮะได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่เดินเช็ดอย่างนี้แหละฮะไม่ให้ก็เหมือนจะทำท่าหยิบอาวุธเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไอ้พวกน้ำน้ำสกปรกป้ายรถเลย
ค่ะ อนุชิต ค่ะ อา
เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทฮะคุณผู้ชมฮะจนถึงขนาดวันนี้ตอนที่จับเนี่ยนะฮะ ถามบอกเฮ้ยอนุชิตหรือว่ามดแล้วเองล้วงอะไรในกระเป๋าเสื้อเขาบอกไม่มีพี่คนอย่างผมไม่มีอาวุธในกระเป๋าผมมีแต่เงินแต่โทรศัพท์มือถือผมยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยมีปัญหากับพวกรถพ่อค้าขายผลไม้ผมไปโดนไปเช็ดกระจกเขาแล้วเขาด่าแต่ผมก็ไม่เคยไปมีเรื่องอย่างทางด้านของ
อืมณัฐพล
ผู้ชายที่เสียหายก็คือณัฐพลแต่คุณณัฐพลบอกว่าเขาขู่ใช่ไหม
เขาขู่ เขาขู่
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้พอเจ้าตัวเนี่ยโดนจับกุมก็เลยขอโทษยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้เหมือนเสียใจนะฮะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเขาบอกโอ้ยแล้วจับผมอย่างเงี้ยแล้วผมจะทำมาหากินอะไร
อืม
เดือนละหมื่นกว่าบาท
ใช่
นี่ฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
ผมก็ขอโทษนะครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ ไม่ได้มีที่จะสู้หรือว่าทำร้ายร่างกายเขาเลยครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมว่าไม่มีอาวุธอะไร
ยืนยันเลยครับ ใช่ครับ
อืม แล้วพูดคุยยังไงครับวันนั้นอ่ะขออีกรอบหนึ่งให้ชัดๆเลยพูดคุยกันยังไงเลย
ผม
เอาไปปรับ
วันนั้นอ่ะถึงได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ผมบอกพี่ครับ ไม่ให้ถูก็บอกผมดีๆ ผมได้ไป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 คันอื่นครับ บอกเขาไม่คำเดียวก็ได้ครับ
อืม
ครับ
แล้วเขาพูดว่าไง
แล้วเขาก็เปิดประตูลงมาครับผมกูให้มึงลบกูให้มึงลบนะครับ
ถ่ายรูปยัง
อืม แล้วยังไงต่อ
ผมก็เดินไปครับ แล้วเขา
เราลงไปที่แยกแครายเราไปเจอแม่ค้านะฮะคุณจูนถามว่ารู้จักทางด้านมดไหมปรากฏว่าจูนบอกรู้จักมดเนี่ยจะมาเช็ดกระจกเป็นประจำทั้งเช้าและเย็นแถวแยกแครายและก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่าเขาจะไปชวนพี่เขามาด้วยเขาบอกว่ารายได้ดีมากเลยก็ไม่เคยเห็นมดทะเลาะกับใครก็ยังแปลกใจเนี่ยนะเอ้าทำไมวันนี้มดโดนจับแล้วมีการไปข่มขู่รถที่เขาไม่ยอมเช็ดกระจกด้วยนี่เป็นความรู้สึกของแม่ค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ ส่วนแม่ค้าคนอื่นที่ขายถั่วแบบไม่ต้องเช็ดกระจกเนี่ยนะได้วันละเจ็ดร้อยนะเก๋
อา โอ้โฮ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ลาออกเลยเก๋ฉันจะเซ็นให้
<chuckles>
<laughs> แล้วเดี๋ยวไปขายถั่วเขาขายถั่ววันละเจ็ดร้อยอ่ะเราเพิ่งรู้คนนี้ใช่ไหม
ขายทั้งวันทั้งคืนน่าจะได้เยอะ นี่คนนี้อืม ใช่ คนนี้ ๆ
แต่เขาก็บอกว่าพวกเขาจะไม่คุกคามนะฮะ
ไม่คุกคาม เดิน ๆ แล้วพี่เขาก็จะเรียกอืม
เออคือไม่กินก็ไม่เป็นไรแต่กรณีของมดน่ะมดเนี่ยเหมือนกับโดนสังคมด่าคือเหมือนขู่จะตีเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ยุ่งด้วยกันครับผม
เคยคุยบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับผมเคยผ่านๆไปผ่านๆมาด้วยกันผมไม่ค่อยคนอารมณ์ร้อนลูกค้าซื้อก็ซื้อพูดง่ายว่าอย่างนี้
เออแต่แต่เขาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสนิท
ครับ
นี้เขาไม่ซื้อก็ไม่ต้องไปบังคับเขานะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ